ผู้สื่อข่าวมีภาพข้างหลังด้วยนะครับ ออกสะเก็ดข่าวแน่นอนเลยนะครับ
ในกิจกรรมที่ไปทำนะครับ มีทั้งการแสดง
อืม
มีทั้งกิจกรรมเข้าฐาน Walk Rally ทดสอบกำลังใจครับผม
อืม อืม
ผมว่า ผมได้หลายอย่างนะ มีทั้งเพื่อนต่างโรงเรียน แล้วก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวนะครับผม
อืม ครับ
ฝึกระเบียบวินัยในค่าย
อืม
กินอะไรอย่างนี้ครับ ก็ต้องรอเพื่อน
อืม
ไม่ใช่แบบเหมือนอยู่ที่บ้านครับผม
อืมช่วยเหลือกัน
ใช่ครับช่วยเหลือกัน
อืม
แล้วก็ คือ ผมว่ามันเป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์ดีนะครับ ที่ให้นักเรียนสี่โรงเรียนเนี่ยมาเข้าค่ายด้วยกันครับ
อืม อืมเหมือนค่ายลูกเสือ
ผมว่าคล้ายๆค่ายลูกเสือครับผมคล้าย
อืมปกติเราก็เป็นลูกเสืออยู่ฮะ เป็นไหมไม่ได้เป็น
ๆก็เป็นตอนมต้นครับมปลายก็ไม่ได้เรียน
อ่า อ่า
ครับผม
การว่าการเป็นผู้นำต้องเป็นยังไงและการ ต้องทำงานร่วมกัน
อืม
ต้องทำยังไงบ้าง
อืม
ต้องลงแรงร่วมใจกันยังไงบ้างครับผม
อืม ประทับใจอะไรบ้างจากการเข้ารับการอบรมครั้งนี้
ประทับใจว่า เราได้รู้จักเพื่อนมากมายและต่างโรงเรียนซึ่งเป็นอยู่ในเครือจตุรมิตรครับ
อืม
ชื่ออภิสิทธิ์ไตรพัฒน์นะครับม.6 โรงเรียนอัสสัมชัญครับ
อืม
สิ่งที่ได้จากการไป ค่ายผู้นำเยาวชนตำรวจจตุรมิตรก็คือ ได้ความรักสามัคคีได้รู้จักการทำงานเป็นกลุ่ม
อืม
แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับ
อืม
ก็ตื่นเช้ามาก็ออกกำลังกายไป
กี่โมงเขาบังคับให้ตื่นไหม ปกติเรานอนที่บ้านตื่นกี่โมง
เขา ตื่นประมาณ
7
6:45ครับ
6:45แล้วไปอยู่ที่นี่เราตื่นกี่โมงครับ
ตี 5:30ครับ
ตี 5:30ตื่นมาทำอะไร
ตื่นมาออกกำลังกายบริหารครับ
อืม อืม
นายรัชพลขามสันเทียครับ
อะไรนะ
นายรัชพลขามสันเทียครับ
อ่า
ที่ได้ในการอบรมครั้งนี้ครับ ก็ ดีครับทำให้ รู้สึกว่า มีความรู้มากขึ้นครับแล้วก็ได้อบรม
อืม
ก็ทำให้แข็งแรงขึ้น
อืม
สวัสดีทุกๆคนนะครับที่มาในวันนี้นะครับ ผมเป็นนักเรียนตัวแทนจากกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยครับผม ก็ ตอนแรกๆนะครับ ที่ไปค่ายนี้ครับ ที่รู้ว่าต้องไปแรกๆก็คิดว่าทำไมถึงต้องเป็นเรา ก็มีความรู้สึกไม่อยากไป แต่พอหลังจากกลับมาปุ๊บ ผมรู้สึกคิดถึงรู้สึกผูกพัน รู้สึกดีใจที่ได้เป็นตัวแทนเยาวชนตำรวจจตุรมิตรรุ่นที่1นะครับ แล้วก็มีความภูมิใจครับที่แล้วก็จะได้เล่าให้ทุกคนฟังได้ว่า ในวันหนึ่งเราเคยผ่านอะไรมาบ้างกับเพื่อนๆ4โรงเรียนนะครับ แล้วก็ได้ใช้ชีวิตประสบการณ์ การทำงานต่างๆเป็นทีมนะครับ กับเพื่อนๆ4สถาบันครับ ขอบคุณครับ
ครับก็ต้องขอบคุณคุณครูเทศบาลทุกท่านที่ตามมาช่วยให้กำลังใจพวกผมถึงค่าย ขอบคุณครูฝึกทุกท่านที่ช่วยอบรมทุกคนให้เป็นคนดี ซึ่งโดยสี่โรงเรียนนี้ถึงแม้เด็กทุกท่านแต่บางคนจะเป็นเด็กมีปัญหาไปบ้าง แต่ทุกคนก็สุขใจครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งผมก็ หวังว่าจตุรมิตรครั้งที่ 26 ที่เทศบาลจะได้รับบทเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้จะ ไม่มีเหตุการณ์ที่ทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งผมก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น และตลอดไปครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ที่ผมไปมาแล้วผมรู้สึกว่ามีความได้รับก็คือ ได้รับความรักจากทุกๆคนครับ จากอาจารย์ จากครูฝึกจากเพื่อนๆทำให้ผมได้มีความรู้ว่าตัวเองสามารถทำอะไรได้มากกว่าที่ตัวเองเคยทำแล้วก็ ทำให้เกิดความเป็นภาวะของผู้นำ ทำให้เรามีความกล้า ทำให้สามารถใช้อะไรในอนาคตได้อีกเยอะครับขอบคุณครับ
ก็คือต้องกราบสวัสดีท่านประธานครับแล้วก็ท่านที่ปรึกษาทุกท่านแล้วก็ท่านอาจารย์ ครับสำหรับผมตัวแทนจากโรงเรียนอัสสัมชัญนะครับ ก็สำหรับค่ายเยาวชนตำรวจเยาวชนจตุรมิตรในครั้งนี้นะครับ ผม ที่ผมไปผมได้รับความ สามัคคีความรักจากเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนของเรามากขึ้นทั้งในโรงเรียนและ ทั้งต่างโรงเรียนนะครับ ซึ่ง การแข่งขันจตุรมิตร ในวันเสาร์ที่ 10 นี้นะครับ ผมก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนไปเชียร์กันด้วยความรักความสามัคคีนะครับ ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อะไร ที่ไม่ดีเกิดขึ้นครับขอบคุณครับ
ตำรวจโทกำเนิดเสียงนะครับรองผู้กำกับการกองสวัสดิภาพเด็กและสตรีนะฮะในโครงการจตุรมิตรรุ่น1เนี่ยตำรวจจตุรมิตรรุ่น1เนี่ย ได้เป็นหัวหน้าวิทยากรนำวิทยากร 12 ชีวิตไปทำการฝึกอบรมเด็ก ทั้งหมด4โรงเรียนนะครับ ในโครงการ ตำรวจจตุรมิตร ร่วมใจกันเพื่อ ฝึกอบรมให้เขารู้จักกัน วัตถุประสงค์ก็ให้มีความสนิทสนมชิดเชื้อกันพอรู้จักกันแล้วก็จะลด ภาระของตำรวจเรื่องการไปก่อเหตุทะเลาะวิวาทกันโดยเฉพาะอีกวันที่10เนี่ยจะมีโครงการฟุตบอลจตุรมิตร
อืม
ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีว่าเมื่อจัดแล้วก็จะมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง
อืม
ทางท่านพลเอกเฉลิมเกียรติ ศรีวรขานท่านก็เป็นห่วงก็เลยจัดโครงการนี้ขึ้นมาเอาน้องๆไปเข้าค่ายซะก่อนให้รู้จักกันแล้วก็เพื่อเป็นตัวเชื่อมประสานนะครับในการ ระงับยับยั้งหรือว่าเตือนเพื่อนไม่ให้ก่อมากน้องทั้ง4โรงเรียนนะฮะน่ารักดีครับพูด
ครับ ครับ
ยังพอพูดคุยกันได้ค่อนข้างดีรู้เรื่องแล้วก็หลังจากทำกิจกรรมแล้วเขาก็
ฮะ
สมัครสมานสามัคคีกันดีฮะ
อืม
ร่วมกันบูมร่วมกันทำกิจกรรมการแสดงอะไรแสดงออกซึ่งดูแล้วน่าจะขจัดปัญหาไปได้ส่วนหนึ่ง
อืม
สู้ร่างกายทำให้ก้าวเดินต่อไปครับ